ทำไมคนเราเจอคนที่สะดุดตาสะดุดใจแล้วเนี่ยก็ เกิดชอบเกิดรักได้ เราไม่ได้เพิ่งเกิดมาเพียงชาตินี้ชาติเดียวนะ และในแต่ละภพชาตินะ เราก็ได้มีโอกาสไปพบรักไปชอบกับคนอื่นๆพอใช้ชีวิตร่วมกัน ก็เลยสร้างวิบากกรรมร่วมกันพอเห็นกันปั๊บก็รู้สึกรักการที่เราจะได้เจอคู่รักเราในชาติก่อนๆและเรา ตกหลุมรักเขาเราเกิดชอบเขาเนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอด มีคำของผู้รู้บางท่านน่ะบอกไว้ว่า คนเราเกิดมา ผู้ชายผู้หญิงที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย ล้วนเคยใช้ชีวิตแบบคู่สามีภรรยากันมาแล้วด้วยกันทั้งนั้นการที่เรา ตกหลุมรักใครแล้วชอบใครเนี่ย มันมีการอธิบาย ทางหลักวิชาการทางการแพทย์ด้วยนะในทางการแพทย์เนี่ยได้มีความพยายาม ในการหาคำตอบอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์เมื่อเกิดความรักจนได้พบว่าในร่างกายเราเนี่ยมีฮอร์โมนหลายตัวเลยนะที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบในแต่ละขั้นตอนของความรัก สวัสดีครับผมมนุชาจันคลายชันครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่แนววิถีการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาพบกันในหัวข้อของการ ใช้ชีวิตคู่พอพูดถึงคนที่มีคู่ครองแล้วคนที่แต่งงานแล้ว พอความที่ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเจอคนหล่อคนสวยใหม่ๆโอกาสที่เราจะเผลอใจไปชอบไปหลงใครมันก็น้อยลง การที่จะเผลอใจไปหลงไปชอบหรือคิดนอกลู่นอกทางมันก็น้อยลงที่ผมกำลังจะบอกว่าคนเราเนี่ยพอเจอสิ่งสวยๆงามๆเจอสิ่งที่แปลกอ่ะมันอดมองไม่ได้หรอก มันต้องมีสักบางอารมณ์เนี่ยแหละหันไปมองเผลอไปมองบ้าง และผมกำลังจะบอกว่าคนเราในชีวิตหนึ่งๆถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะแต่งงานมีคู่ครองของคุณแล้วก็ตามแต่ แต่ เมื่อมีโอกาสได้ไปเจอเพศตรงข้ามอ่ะที่สะดุดตาสะดุดใจสวยอ่ะ คุณอ่ะอดชอบอดรักเขาไม่ได้หรอก โอ้โหพอผมพูดคำอย่างนี้เนาะ เพราะคนเราเนี่ยพอพูดถึงเรื่องอารมณ์ของความรักเนี่ย มันเป็นอารมณ์อารมณ์หนึ่งที่ มันเกิดขึ้นได้จะได้รู้และก็เข้าใจความจริง จะได้ควบคุมตัวเอง พอไปเจอคนที่แปลกพอไปเจอคนที่ สะดุดตาสะดุดใจเนี่ยมันหลงรัก แต่ไอการหลงรักเนี่ยเราจะตัดสินใจไปต่อหรือเราจะหยุดแค่นั้นเนี่ยไอเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราเองแล้วล่ะ อยู่ที่พื้นฐานความคิดของคุณแล้วล่ะ อยู่ที่สภาพในปัจจุบันแล้วล่ะว่าคุณพอใจ คุณพอในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วหรือเปล่า แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พอ ผมว่าปัญหามันต้องตามมาอีกเยอะเลยล่ะ เกิดปัญหาเรื่องหย่าร้างกันตามมา คืออย่างนี้ผมกำลังจะอธิบายต่อไปว่า ทำไมคนเราเนี่ย พอเจอคนที่สะดุดตาสะดุดใจแล้วเนี่ยก็ เกิดชอบเกิดรักได้ เพราะคนเราเนี่ย เราไม่ได้เพิ่งเกิดมาเพียงชาตินี้ชาติเดียวนะ ก่อนหน้าที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ชาตินี้เนี่ย เราอะไม่รู้เกิดมาแล้วกี่ภพกี่ชาติ และในแต่ละชาติ การดำเนินชีวิตก็คงจะได้มีโอกาสไปพบกับเพศตรงข้ามบ้าง เราก็จะมีอารมณ์ จะมีความคิด จะมีความรู้สึกในแต่ละภพชาติที่ถูกสะสมความรู้สึกความคิดเนี่ยอยู่ในจิตของเรา เมื่อร่างกายมันตายลง แต่จิตมันไม่ตาย ร่างกายมันตายลง ส่วนจิตเนี่ยยังอยู่ จิตเนี่ยก็จะเป็นจุติจิตแล้วก็ปฏิสนธิทันที ส่วนจะเป็นอะไรเนี่ยก็เป็นไปตามอารมณ์ มันเป็นไปตามกรรมที่เราทำเอาไว้ และมันก็จะเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างเนี้ย ร่างกายในชาตินี้ภพนี้มันตายไป จิตมันยังอยู่ มันก็จะจุติจากชาติปัจจุบัน และมันก็ไปปฏิสนธิใหม่ทันที เป็นอย่างเนี้ย เวียนว่ายตายเกิด ไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติมาแล้ว รวมถึงการที่เราได้มาเกิดในชาติปัจจุบันเนี่ย แน่นอน การมีอารมณ์ การมีความรู้สึก การมีความคิดเนี่ย มันถูกเก็บมาไม่รู้ว่ากี่ร้อยกี่พันชาติน่ะ ถึงจะมาเป็นตัวเราเนี่ยในชาติปัจจุบันเนี่ย ในแต่ละภพชาติที่เกิดมา เราทำนู่นทำนี่ เราคิดนู่นคิดนี่ สิ่งที่เราทำบ่อยๆ มันก็เลยกลายเป็นแนวทางของชีวิต ที่ทางพระเรียกว่าอาจินกรรม ก็คือกรรมที่ทำอยู่บ่อยๆ อยู่ต่อเนื่อง แล้วมันก็ติด มันถูกบ่มจนเป็นนิสัย ที่เรียกว่าสันดาน ติดตัวเราไปตลอด ถึงแม้ว่าร่างกายในชาตินี้มันจะตายไป แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันจะถูกเก็บไว้ในจิตของเรา ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ และในแต่ละภพชาตินะ เราก็คงจะได้มีโอกาสไปพบรักไปชอบกับคนอื่นๆ กับเพศตรงข้าม พอใช้ชีวิตร่วมกัน ก็เลยสร้างวิบากกรรมร่วมกัน สร้างกรรมดี ก็เกื้อกูลในทางที่ดี สร้างกรรมร้ายสิ่งร้ายๆก็จะส่งผลตาม สร้างความลำบากยากเข็ญให้กับชีวิต ในเวลาต่อๆมา ก็ถ้าเราสร้างกรรมดีกับใคร เคยอยู่ร่วมกับใครมาในชาติก่อนๆ พอมาถึงชาตินี้ พอได้มีโอกาสเจอกัน อย่างที่ครูบาอาจารย์ได้บอกว่า พอเห็นกันปั๊บก็รู้สึกรักรู้สึกชอบ เนี่ยมันเกิดจากกรรมที่เราเคยทำมาตั้งแต่ชาติก่อนๆนะ มันส่งผลพอเราได้มีโอกาสเห็นเขาอีกครั้งก็รู้สึกชอบเขาขึ้นมาทันทีเพราะเราเคยใช้ชีวิตเคยเกื้อกูลกันมา เคยอุปการะกันมาไง ถึงชอบส่วนบางคนที่ถ้าเรา พอเห็นครั้งแรกแล้วรู้สึกไม่ชอบหน้านี่ชาติก่อนๆเราก็เคยสร้าง วิบากกรรมที่ไม่ดีกับเขามา พอมาถึงชาติปัจจุบันเห็นกันอีกครั้งมันก็ไม่ชอบหน้ากันและที่สำคัญเราเนี่ยไม่ได้สร้างวิบากกรรมกับคนเพียงคนเดียว เราไม่รู้เวียนว่ายตายเกิดมากี่ร้อยกี่ภพชาติ เราจึงได้มีโอกาส สร้างวิบากกรรมกับเพศตรงข้ามในหลายๆลักษณะในหลายๆคนด้วย เพราะฉะนั้นการที่ เราจะได้เจอคู่รักเราในชาติก่อนๆและเรา ตกหลุมรักเขาเราเกิดชอบเขาเนี่ย มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ตลอด มีคำของผู้รู้บางท่านน่ะบอกไว้ว่า คนเราเกิดมาผู้ชายผู้หญิงที่เกิดมาในโลกนี้เนี่ย ล้วนเคยใช้ชีวิตแบบคู่สามีภรรยากันมาแล้วด้วยกันทั้งนั้นแหละ โอ้พอฟังคำนี้เนาะ ที่ชวนให้คิดเลยว่าการที่เราจะตกหลุมรักใครหรือรักใครชอบใครเนี่ยมันเกิดโอกาสได้หลายๆครั้งได้แน่เลย และนอกจากนี้นะผมยังไปค้นคว้ามาเพิ่มเติมเลยนะว่า ไอ้การที่เรา ตกหลุมรักใครแล้วชอบใครเนี่ย มันมีการอธิบาย ทางหลักวิชาการทางการแพทย์ด้วยนะในทางการแพทย์เนี่ยได้มีความพยายาม ในการหาคำตอบอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์เมื่อเกิดความรักจนได้พบว่าในร่างกายเราเนี่ยมีฮอร์โมนหลายตัวเลยนะที่ทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบในแต่ละขั้นตอนของความรัก ซึ่งฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยมีด้วยกันได้หลายตัว เช่นว่า อะดรีนาลีนที่เมื่อหลั่งแล้วก็ทำให้ใจเต้นเร็วหน้าแดงหรือจะเป็นเอนโดฟินไอ้ตัวนี้ก็เป็นฮอร์โมนที่สร้างจากต่อมใต้สมองที่พอหลั่งแล้วก็ทำให้ร่างกายมีความสุขช่วยให้ผ่อนคลายลดความเครียดได้อีกด้วย ดังนั้นเมื่อเรามีความรัก จะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งทั้งฮอร์โมนออกซิโตซินดังนั้นเมื่อคนเรามันมีความรักมันจะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมา นอกจากนั้นแล้วมันยังมีฮอร์โมนทางเพศด้วยนะฮอร์โมนเอสโตรเจนของเพศหญิง ฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนของเพศชายไอฮอร์โมน2ตัวนี้ ของทั้งเพศชายและเพศหญิง มันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เกิดความอยาก หรือทำให้เกิดตัณหา ฮอร์โมนเซโรโทนิน ไอฮอร์โมนตัวเนี้ย ทำให้เศร้า ทำให้เหงา ไอ้นี่พอตกหลุมรักแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้เจอคนที่เรากำลังหลงรักอยู่ ก็เหงา ก็เศร้า หรือจะอีกตัวหนึ่งคือออกซิโตซิน ฮอร์โมนตัวเนี้ยได้ชื่อว่าเป็นฮอร์โมน love hormone เลยนะ ไอฮอร์โมนตัวอื่นๆที่ผมได้พูดมานะ มันเป็นช่วงเริ่มต้นของอาการของความรัก แต่พอมีฮอร์โมนออกซิโตซินเนี่ยออกมา ฮอร์โมนตัวเนี้ยจะทำให้ มีความผูกพันกัน อยากอยู่ร่วมกัน อยากสร้างครอบครัวด้วยกัน มันก็มาจากฮอร์โมนตัวนี้เนี่ยแหละ เห็นไหมครับว่า มันมีฮอร์โมนหลายตัวเลยที่มันเกี่ยวกับ ชีวิตมนุษย์ ที่ทำให้เราเนี่ย มีอาการ รัก ตกหลุมรักเพศตรงข้าม แล้วก็เกิดได้หลายๆครั้งด้วยนะ โรเบิร์ต สเติร์นเบิร์ก อาจารย์ภาควิชาจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยเยล เขาได้อธิบายถึงองค์ประกอบของความสัมพันธ์ที่ทำให้เกิดความรักไว้ ด้วยทฤษฎีสามเหลี่ยมแห่งความรัก เขาบอกว่ามันประกอบด้วย 3 ข้อใหญ่ๆ หนึ่งก็คือความสนิทสนม เป็นองค์ประกอบทางด้านอารมณ์ที่ทำให้ คนเราเนี่ยมันมีความรู้สึกผูกพันกัน เกิดความเข้าใจกัน เกิดความเอื้ออาทรต่อกัน โดยไอ้ความสัมพันธ์เนี่ยมันจะค่อยๆเกิดขึ้นเมื่อเราอยู่ร่วมกัน เมื่อเราใช้ชีวิตร่วมกันเป็นเวลานานๆ ส่วนข้อที่2คือเป็นความใคร่หลง ตัวนี้เนี่ยเป็นเรื่องของความเสน่หาเป็นตัวขับ หรือเรียกอีกอย่างว่าแรงดึงดูดทางเพศ ส่วนตัวสุดท้ายคือความผูกพัน อันเนี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำให้เกิด การผูกมัด การมีสัญญาร่วมกัน การมีสัญญาว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันตลอดไปในระยะยาว ครับ และผมกำลังจะบอกว่า ไอ้สมองของเราเนี่ยมันก็ไม่ได้อยู่นิ่งๆ มันมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ เหมือนกับความคิดที่มีการพัฒนาไปเรื่อยๆ และการที่สมองมันพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ย พอในช่วงที่ ฮอร์โมนในสมองมันมีการหลั่งฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความรักออกมาเนี่ย เราก็จะรักคู่ของเรา เราก็จะหลงคู่ของเรา แต่ที่บอกว่าสมองมันมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา ถ้างั้นถ้าจะพูดถึงว่าและตอนที่สมองมันไม่หลั่งฮอร์โมนแห่งความรักออกมาล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น นี่ไงกำลังจะบอกว่าพอช่วงที่สมอง มันไม่ได้หลั่งฮอร์โมนแห่งความรักออกมาเนี่ยมันก็จะทำให้ เรา หมดรักคู่ของเราได้ พอพูดถึงข้อนี้เนาะ แหมกฎของไตรลักษณ์นี่มันชัดมากเลย อนิจจังเนี่ยมันไม่เที่ยงแท้ สมองมีการพัฒนาความรักมันก็มีการพัฒนา มันจะดีขึ้นหรือมันจะแย่ลงเนี่ย มันอยู่ที่ตัวเราทั้งนั้นเลย และผมกำลังบอกต่อไปนะว่าไอ้การที่สมองมันมีการพัฒนาอย่างเนี้ย มันจะเกี่ยวกับกรรมไหม เนาะเพราะว่าบางคนนะไอ้การหลั่งฮอร์โมนมาจากสมองเนี่ย มันไม่เท่ากันน่ะ บางคนก็หลั่งมากบางคนก็หลั่งน้อยผมว่านี่แหละเป็นตัวกรรม ที่เราเคยสร้างเคยสะสมมา ถ้าเราทำกรรมดีผมว่าสมองก็คงจะหลั่งสิ่งที่ดีออกมาแต่ถ้าเรา เคยทำกรรมชั่วมาเนี่ย ผมว่า มันต้องมีความ แปลกๆของการหลั่งของสมองที่จะไม่เหมือนคนปกติทั่วๆไป มาพูดถึงข้อนี้เนาะ ทำความดีกันเถอะ นะทุกวันก่อนนอนเนี่ยทำสมาธิ ไหว้พระสวดมนต์ทำสมาธิ จะมากจะน้อยก็ขอให้ทำเถอะ สร้างความดีสะสมความดีเอาไว้ ส่วนคนที่ทำกรรมไม่ดีมาเนาะ มันคงจะมีบางช่วงที่ว่า สมองไม่ได้สมองหยุดหลั่งฮอร์โมนของความรักก็เลยทำให้หมดรักกัน ต้องแยกทางจากกัน จะด้วยปัญหาอะไรก็ตามแต่นะในหลายคลิปผมก็มักจะบอกว่ากรรมของเราอ่ะมันไม่ใช่ว่าเกิดจากกรรมปัจจุบันอย่างเดียวนะ มันมีทั้งกรรมในอดีต แต่กรรมปัจจุบันน่ะเป็นเรื่องสำคัญนะ ถ้าเราใช้ชีวิตอย่างมีสติเนี่ย ชีวิตในปัจจุบันนี่แหละจะกำหนดวิถีชีวิตของเราได้เลย แต่เราจะมีสติมากพอไหม หรือเปล่าล่ะพอสมอง หยุดหลั่ง ฮอร์โมนของความรักก็หมดรักคนเดิม พอหมดรักคนเดิมพอมีโอกาสได้ไปเจอคนใหม่ๆคนสวยกว่าคนแปลกกว่า คนที่เรารู้สึกว่าดีกว่าคู่ของเรา ก็ไปตกหลุมรักคนอื่นได้อีกแหละ ในการที่จะตกหลุมรักใครแล้วก็ไปสร้างชีวิตไปเปลี่ยนคู่ไปอยู่กับคู่ใหม่เนี่ย ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ทุกๆตัวตนเนี่ย ผมว่านะ โลกนี้วุ่นวายน่าดูเลยล่ะ แต่ไม่สิ โลกเนี่ยจะอยู่ได้ด้วยความเป็นปกติสุขได้ก็เนื่องด้วยเรามีศีลธรรมเป็นเครื่องกำกับสังคม เรามีกฎหมายเป็นเครื่องควบคุม ทำให้สังคมอยู่ร่วมกันอย่างมีระเบียบมีระบบ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็เคยสอนเอาไว้อยู่ตลอดว่าไอ้การเลือกคู่เนี่ย คือเราต้องเลือกคู่ ผัวเดียวเมียเดียวอยู่ร่วมกันจนนิจนิรันดร์ ไอ้การมีคู่ผัวเดียวเมียเดียวผมว่ามันถูกต้องแล้วแหละความรับผิดชอบ มันก็อยู่ในวงจำกัดการดูแลกันก็เป็นไปอย่างทั่วถึง ครับหวังว่าสิ่งที่ผมนำมาเล่ามาแชร์ในวันนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ที่ติดตามในช่องของผมนะครับ ถ้าฟังแล้วมีคำถาม อยากจะถามเพิ่มเติมก็ให้เขียนคอมเมนต์มานะครับจะด้วยส่งมาทางเพจ Facebook ก็ได้หรือ สำหรับผู้ที่เป็นผู้ติดตามทางช่อง YouTube ของ AnuchaChan ก็ ส่งคอมเมนต์มานะครับและผมจะตามดูแล้วก็จะไล่ตอบตามลำดับนะครับก่อนจะจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพจและสำหรับผู้ที่ติดตามผ่านทางช่อง YouTube นะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมมีเนื้อหาดีๆเนี่ยท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วพบกันในคลิปต่อไปคลิปนี้ก็คงไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ผมเพียงแต่หวังว่าอยากจะให้คนไทยได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข เพราะชีวิตที่ดีต้องมีวิถีที่ใช่ ผม AnuchaChan คลายชาญครับ ครับก่อนจะจากกันนะครับ ก็